ขนมปัง
ご注意ください。
ได้เลยค่ะ
อันนี้มันไส้อะไรมันคัสตาร์ดเหรอ
ไม่ค่ะถั่วแดงป้าน้อย
ไส้อะไรถั่วแดง เอ๊ะถั่วแดงมันจะหวาน
ไม่หวานแม่อย่าเพิ่งแม่
อร่อยอร่อย รีวิวขนม ขนมอะไรไม่รู้ นี่บนรถไฟ เอ้ยบนสถานีรถไฟ Isuzokawa แต่พี่หน่อยบอกว่าเป็นไส้อะไรนะ ไส้
ครีมส้มๆอ่ะ
ไอ้นั่นค่ะ ไส้ <laughs> พูดไม่ถูก
บลูเบอร์รี่อะไรไม่รู้
ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดง
ของพี่ได้บลูเบอร์รี่
เอาเหรอคะ
อร่อยแต่เปรี้ยว
อันนี้ไส้ถั่วแดง นี่เห็นไหมคะ ไส้ถั่วแดง ที่ ลองชิม น่าจะหวานนะไส้ถั่วแดง
โอ้ไม่ต้องพูด แต่มันก็หวานพอดีนะ มันก็ไม่หวานมาก ทีนี้หมดได้ไม่ต้องแบก
อืม แต่ก็ไม่หวานมากค่ะ
ใช่
อร่อย อร่อย อร่อย